สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องสัประยุทธ์ทะลุฟ้าดำเนินมาถึงเล่มที่ สามสิบหก ในบทที่ ห้า นะครับความเดิมจากตอนที่แล้วเซียวเหยียนก็ตั้งภาคีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็กำลังจะไปฝึกวิชาต่อนะครับ แล้วก็มีพวกเผ่า มังกรเผ่าอะไรนะมังกรสุญญตาภพมานะครับแล้วก็ บอกว่าราชามังกรเป็นคนส่งมานะครับซึ่งราชามังกรเป็นใครก็ไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ บทที่ห้าเผ่าพันธุ์มังกร ราชามังกรเหรอได้ยินคำนี้เซียวเหยียนสีหน้าแปรเปลี่ยนเล็กน้อยเขาย่อมทราบเผ่ามังกรสุญญตาภพในเวลานี้แบ่งออกเป็นสี่ฝ่ายนอกจากเกาะมังกรบูรพาซึ่งเป็นที่อยู่ของจือเหยียนอีกสามเกาะที่เหลือล้วนถูกราชามังกรทั้งสามยึดครองและคำว่าราชามังกรนี้ก็ใช้เรียกประมุขผู้ทรงอานุภาพสามคนนี้เท่านั้น ไม่ใช่คนที่จือเหยียนส่งมาแต่เป็นคนของอีกสามเกาะงั้นเหรอเซียวเหยียนมุ่นคิ้วเล็กน้อยตั้งแต่ออกจากเกาะมังกรบูรพาเขาไม่เคยได้รับข่าวสารใดๆที่เกี่ยวข้องกับเผ่ามังกรสุญญตาภพอีกเลยเผ่าพันธุ์นี้อาศัยอยู่ในห้วงมิติเวิ้งว้างระเบิดศึกดุเดือดปานใดก็ไม่มีทางแพร่ถึงทวีปมัชฉิมด้วยเหตุนี้นอกจากคนในเผ่านั้นเกรงว่าใครก็ไม่มีทางล่วงรู้ว่าเผ่ามังกรสุญญตาภพกำลังเกิดเหตุวุ่นวายภายใน ไม่รู้คนพวกนี้เป็นราชามังกรคนใดจัดส่งมาจู่ๆออกจากห้วงมิติเวิ้งว้างมาเผ่านาคีใต้พิภพต้องมีจุดประสงค์ใดเป็นแน่ เซียวเหยียนนึกในใจนี่ก็หลายปีแล้วจือเหยียนคงออกจากด่านเก็บตัวอย่างราบรื่นหลังจากนั้นต้องแก้ปัญหาภายในเป็นอันดับแรกแต่ใครจะรวบรวมเผ่ามังกรเป็นหนึ่งนั่นต้องกำจัดราชามังกรทั้งสามก่อนแม้เซียวเหยียนไม่ชัดแจ้งในพลังฝีมือของราชามังกรทั้งสามแต่คาดคะเนจากขุมกำลังของเกาะมังกรภูรพาราชามังกรสามคนนี้ต้องอยู่ระดับเทพยุทธแน่นอนส่วนจะบรรลุถึงระดับเทพยุทธกี่ดาวนั่นไม่ใช่สิ่งที่เซียวเหยียนจะร่วงรู้ได้ ดูท่าต้องหาเวลาเข้าไปสืบทราบในห้วงมิติเวิ้งว้างสักเที่ยวจือเหยียนพลังฝีมือสูงขึ้นหลังจากออกจากด่านก็จริงแต่คิดว่าราชามังสามนั้นก็ไม่ใช่ตะเกียงพองน้ำมันเช่นกันฉะนั้นต้องรุดไปช่วยอีกแรงเซียวเหยียนขบคิดในใจขณะเดียวกันหากเผ่ามังกรสุญญตาภพสามารถรวมกันเป็นหนึ่งเช่นนั้นขุมกำลังต้องยิ่งใหญ่เหลือขนาและด้วยความสัมพันธ์ของเขากับจือเหยียนใครจะดึงเผ่ามังกรสุญญตาภพเข้าร่วมภาคีก็คงไม่มีปัญหาถึงตอนนั้นอย่าว่าแต่ตำหนักเจดพูดต่อให้ตระกูลหุนก็ไม่กล้าดูแคลนพวกเขา สายตาของเซียวเหยียนทอดมองไปที่เงาร่างหลายสายนั้นคนกลุ่มนั้นสนทนากับพวกหัวหน้ารักษาการอยู่ครู่หนึ่งพวกหัวหน้าทหารก็สั่งเปิดทางให้กลุ่มคนนั้นเข้าสู่ด้านใน เผ่ามังกรสุญญตาภพปกติไม่เห็นสัตว์อสูรอื่นเผ่าอื่นอยู่ในสายตานี่ไม่รู้ว่าราชามังกรนั่นฉะไหนส่งคนมาที่นี่เซียวเหยียนขมวดคิ้วเบาๆตามด้วยตวัดแขนเสื้อพลังแห่งห้วงอากาศอันแน่นหนาหอบหนึ่งแผ่กระจายออกโอบคุมไฉหลินและคนอื่นๆไว้ภายในจากนั้นห้วงอากาศไหวกระเพื่อมคนทั้งกลุ่มหายวับไม่เห็นเงา ภายในหุบเหวลึกเงาร่างหลายสายปราดลงใต้ดินอย่างมืดมิดคนกลุ่มนี้เป็นพลังฝีมือไม่ธรรมดาแต่ร่างกายที่แข็งแกร่งสุดขีดพวกเขาไม่ได้สำแดงปราณยุทธแต่อย่างใดตลอดทั้งร่างประหนึ่งดาวตกก็มิปานพุ่งฉิวลงสู่ใต้ดินโดยตรงเสียงท้าลมดังอู้อู้ไม่หยุด แม่ทัพฉินไม่รู้ว่าคราวนี้พวกเราจะได้รับคำตอบจากเผ่านาคีใต้พิภพหรือไม่ถ้าพวกนั้นตกลงให้ความช่วยเหลือพวกเราก็สามารถโค่นล้มพวกเกาะมังกรบูรพาคว้าชัยศึกนี้ได้อย่างราบรื่น ขณะพุ่งลงมาบุรุษคนหนึ่งกล่าวกับบุรุษกลางคนผู้หนึ่งที่อยู่ข้างหน้าไม่ไกล คนพี่คนผู้นี้พลังฝีมือกล้าแข็งยังเห็นได้ชัดต่อให้ยามนี้มีเสียงลมหวีดหวิวแต่เสียงของเขายังคงเข้าถึงหูบุรุษกลางคนอย่างแม่นยำน่าจะไม่มีปัญหาบนเกาะมังกรอุดรของเรามีสายโลหิตบริสุทธิ์ของงูสวรรค์บรรพกาลหลงเหลืออยู่พวกนาคีใต้พิภพอยากได้สิ่งที่มีสายโลหิตบรรพกาลใจจะขาดบวกกับผลประโยชน์ที่พวกเราเสนอให้หลายอย่างพวกนั้นไม่มีทางปฏิเสธแน่บุรุษกลางคนที่อยู่ด้านหน้าสุดมีรูปร่างทรงเหลี่ยมขนคิ้วดกหนาสะท้อนความน่าเกรงขามลำไหลแสดงว่ามีตำแหน่งฐานะสูง แต่บนเกาะมังกรบุรพามีพญามังกรแท้จริงพวกเรา บุรุษคนหนึ่งกล่าวไม่เต็มเสียงนัก เผ่ามังกรสุญญตาภพสายโลหิตแห่งพญามังกรมีแรงคุกคามต่อมังนักรบทั่วไปอย่างมหันต์แค่คิดว่าศัตรูของพวกเขาคือมังกรโบราณที่มีสายเลือดพญามังกรแท้จริงนักรบมังกรทั่วไปเหล่านี้ก็อดรู้สึกพลั้นใจไม่ได้ พูดเรื่องพวกนี้ก็ไม่มีประโยชน์และใครจะรู้ว่าจริงหรือลวง ท่านราชามังกรต่างหากที่มีสายโลหิตพญามังกรแท้จริงพวกเราเพียงฟังคำสั่งของเขาก็พอบุรุษกลางคนขมวดคิ้วตะคอกขอรับ พอฟังคนเมื่อครู่ได้แต่ขานรับ ฮึบุรุษกลางคนที่ถูกเรียกว่าแม่ทัพฉินแผ่นเสียงมือใหญ่โบกวูบขณะจะเพิ่มความเร็วกลับชะงักกึกเมื่อเห็นข้างหน้าไม่ไกลมีเงาร่างสายหนึ่งยืนขวางกลางอากาศสายตาเฉยชากวาดมองบนล่างพวกเขาช้าๆนั่นไม่ใช่คนของเผ่านาคีใต้พิภพระวัง บุรุษฉกรรจ์เป็นคนรอบคอบทันทีที่เห็นเงาร่างหลายสายนั้นก็ร้องบอกพวกพ้องเบาๆพร้อมกับกล้ามเนื้อทั่วร่างเขม็งเก่งขึ้นเข้าสู่สภาวะพร้อมรบทุกเมื่อ คนด้านหน้านั่นรบไปกำปั้นบีบแน่นแม่ทัพฉินตวาดเสียงห้วน อยู่ก่อนข้ามีเรื่องสอบถาม เชิญเสียงตวาดเผชิญกับเสียงตวาดของเขาเงาร่างผอมสูงสายหนึ่งในกลุ่มนั้นกลับเงยหน้าขึ้นช้าๆก็คือเซียวเหยียนนั่นเองยามนี้เขากำลังชูมือขึ้นเล็งใส่กลุ่มของแม่ทัพฉินแล้วหุบพลัน ลงมือเห็นท่าทีของเซียวเหยียนแม่ทัพฉินปั้นหน้าดุร้าวปราณยุทธลึกลับโอฬารในกายแผ่พุ่งทว่าทันทีที่ปราณยุทธแผ่พุ่งออกพวกเขาต้องตระหนกเมื่อพบว่าห่วงอากาศโดยรอบนั้นถึงกับนิ่งสนิทและพวกเขาก็เหมือนหุ่นที่ถูกเชิดปราศจากเรี่ยวแรงต่อต้านสุดท้ายค่อยๆร่วงหล่นลงมาหยุดนิ่งเบื้องหน้าเงาร่างผอมสูงสายนั้น เจ้าเป็นใครพวกเราเป็นคนของเผ่ามังกร เห็นเซียวเหยียนควบคุมพวกเขาทั้งหมดได้ในหนึ่งท่าแม่ทัพฉินต้องสะทกสะท้านใจชั่วดีเขาก็เป็นผู้แกร่งกล้าระดับเซียนยุทธห้าดาวคนหนึ่งทว่าพลังฝีมือระดับนี้กลับไม่มีเรียบแล้วตอบโต้กับฝ่ายตรงข้ามแม้แต่น้อย พวกเจ้าเป็นคนของเกาะมังกรอุดรทักษิณหรือปาจิม เซียวเหยียนเลยมองแม่ทัพฉินแวบหนึ่งเอ่ยถามเสียงเรียบ ได้ฟังเช่นนี้แม่ทัพฉินลูกตาหดวูบเรื่องเผ่ามังกรสุญญตาภพแบ่งออกเป็นสี่เกาะมีเพียงคนในเผ่าเท่านั้นที่ทราบแล้วเจ้ามนุษย์ที่โผล่มากระทันหันคนนี้ร่วงรู้ความลับนี้ได้อย่างไร ข้าไม่รู้เจ้ากำลังพูดถึงเรื่องอะไรอยู่นี่ ตกใจส่วนตกใจแม่ทัพฉินกลับยังเสียงแข็งตะคอดกลับอย่างดุดันเซียวเหยียนเผยสีหน้าไร้ความรู้สึกยกมือแตะร่างแม่ทัพฉินเบาๆหนึ่งเสียงดังพรุบนร่างแม่ทัพฉินปรากฏรูโลหิตรูหนึ่งทันใดเลือดสดทะลักปรี่ดังสายน้ำแล้วไหลพลูลงหุบเหวเจ้าประสบกับการโจมตีเช่นนี้แม่ทัพฉินเนื้อตัวสั่นเทาถลึงตาอย่างดุร้ายพรุพรุพรุ กับความดึงดันแม่ทัพฉินสีหน้าเซียวเหยียนยังคงเฉยชาไม่เปลี่ยนยกนิ้วจิ้มรัวๆบนร่างของอีกฝ่ายพลันรูโลหิตฉีดพุ่งติดต่อกันไม่ถึงอึดใจเลือดสดก็ชุ่มร่างสารรูปนั้นคนอื่นที่เหลือเห็นแล้วอดหนังศีรษะชาไม่ได้มังกรสุญญตาภพมีร่างกายแข็งแกร่งแต่โดยกำเนิดทว่าร่างกายที่แข็งแกร่งนี้เมื่ออยู่เบื้องหน้าบุรุษหนุ่มอ่อนวัยผู้นี้กลับไม่ต่างจากเต้าหู้อ่อนนิ่มพอจิ้มก็เป็นรูทันที ตามความเร็วในการไหลของเลือดพวกนี้หลังห้านาทีน้ำเลือดในกายของเจ้าจะแห้งขอดเจ้าคงรู้ดีมังกรสุญญตาภพที่เลือดหมดตัวนั้นสุดท้ายจะมีสภาพเยี่ยงไรเซียวเหยียนกล่าวเสียงฉืดชาได้ฟังดังนี้แม่ทัพฉินสยิวกายทันทีพละกำลังของมังกรสุญญตาภพก็เหมือนสัตว์อสูรบรรพกาลชนิดหนึ่งนั่นก็คือมีแหล่งกำเนิดมาจากสายเลือดหากสายเลือดเหือดแห้งเช่นนั้นพวกเขาก็จะเปลี่ยนเป็นเปราะบางอย่างยิ่งต่อให้ภายหน้าสามารถฟื้นฟูพละกำลังก็จะค่อยๆลดน้อยถอยลงและนี่คือเรื่องที่ไม่อาจทานทนสำหรับนักรบเผ่ามังกรผู้นิยมพละกำลัง พวกเราเป็นคนของเกาะมังกรอุดรเจ้าเป็นใครกันแน่เกาะมังกรอุดรเราใครไม่เคยไปตอแยผู้แก่งกล้าระดับนี้มาก่อน แม่ทัพฉินสูดหายใจลึกหลายเฮือกก่อนยอมเปิดปากในที่สุดด้วยซุ้มเสียงแหบพร่า ตอนนี้สถานการณ์ในเผ่ามังกรสุญญตาภพเป็นอย่างไรเซียวเหยียนกล่าวเนิบๆตอนนี้เผ่ามังกรสุญญตาภพสู่สภาวะสงครามภายในเต็มรูปแบบเกาะมังกรทั้งสามจับมือกันต่อกรกับเกาะมังกรบูรพาแต่ยังอยู่ในสภาพคุมเชิงเพราะเกาะมังกรบูรพามีพญามังกรองค์ใหม่ทั้งยังเรียกระดมผู้อาวุโสในเผ่าที่ฝึกปูนอยู่ในห้วงอากาศมิติเอ้ยห้วงมิติเวิ้งว้างกลับมาขุมกำลังเพิ่มขึ้นทวีคูณ แม่ทัพฉินลีรอเล็กน้อยต่างรู้ซึ้งถึงความเฉียบขาดของเซียวเหยียนสุดท้ายยังคงบอกเล่าตามสัตย์จริง เริ่มแล้วจริงด้วยเซียวเหยียนมุ่นคิ้วรำพึงในใจตอนนี้จือเหยียนคงกำลังตกที่นั่งลำบาก พวกเจ้ามาที่เผ่านาคีใต้พิภพมีจุดประสงค์อะไรเซียวเหยียนถามต่อ ผูกไมตรีกับนาคีใต้พิภพร่วมมือกันต่อกรเกาะมังกรบูรพาแม่ทัพฉินกราดฟันกอด ศักดิ์ศรีของเผ่ามังกรสุญญตาภพถูกเจ้าพวกทำลายสิ้นถูกพวกเจ้าทำลายสิ้นแล้วศึกภายในแท้ๆยังวิ่งมาหากองหนุนจากภายนอกเซียวเหยียนสีหน้าผกผันตวาดเสียงห้วน นี่เป็นการตัดสินใจของราชามังกรทั้งสามไม่ใช่สิ่งที่อยู่ในความควบคุมของพวกเราและหากการและข่าวการหาพันธมิตรก็ถ่ายทอดถึงเผ่านาคีใต้พิภพนานแล้วคราวนี้พวกเราแค่มารับทราบคำตอบเท่านั้นต่อให้จับตัวพวกเราไปไม่ช้าก็ต้องมีคนอื่นๆมาอีก นอกจากเผ่านาคีใต้พิภพราชามังกรยังเชิญกองหนุนจากที่อื่นอีกหรือไม่เซียวเหยียนนิ่งไปอึดใจก่อนกล่าวได้ยินคำถามนี้แม่ทัพฉินตัวเกร็งขึ้นมาทันทีพูด เสียงเทียนนั้นเซียวเหยียนทำท่ายกนิ้วตะคอกเสียงดุ ยังมีเผ่าหงสาอสูรฟ้าด้วยพวกเขารับปากว่าถึงเวลาจะยื่นมือช่วยแต่มีข้อแม้ว่าหลังจากจับตัวนางพญามังกรคนใหม่ได้ต้องมอบให้พวกเขาจัดการสัมผัสได้ถึงรัศมีอำมหิตในน้ำเสียงของเซียวเหยียนแม่ทัพฉินใจหายวาบรีบตอบทันควัน บัดซบ แม่ทัพฉินเพิ่งจบคำเซียวเหยียนพลันหน้าทะมึงทึงสุดขีดเขานึกไม่ถึงราชามังกรทั้งสามนั้นจะไร้ยางอายถึงขั้นนี้ไม่เพียงละเมิดกฎเผ่าไปเชิญคนนอกมาแทรกแซงศึกภายในยังรับปากส่งมอบนางพญามังกรของเผ่าตนให้กับพวกคนที่เคยเป็นศัตรูอย่างเผ่าหงสาอสูรฟ้าอีกด้วย เจ้าพวกบัดซบทั้งสามเซียวเหยียนแววตาวาวโรจน์เขาทราบหากเผ่าหงสาอสูรฟ้ากับเผ่านาคีใต้พิภพกลายเป็นพันธมิตรกับเกาะมังกรทั้งสามเช่นนั้นเกาะมังกรบุรพาของจือเหยียนจะตกสู่วิกฤตร้ายแรงอย่างแท้จริง เห็นท่าทางโกรธจัดของเซียวเหยียนแม่ทัพฉินตัวสั่นงกงันรีบหุบปากไม่กล้าพูดอีก ดูเหมือนสถานการณ์ของจือเหยียนไม่สู้ดีนักชัยรินปราดล่างขึ้นหน้าคิ้วงามขมวดมุ่ยพวกเราต้องไปช่วยนางหรือไม่เซียวเหยียนใช้ความคิดเงียบๆอึดใจถัดมาจึงส่ายหน้าไม่ต้องรีบร้อนตราบใดที่เผ่าหงสาอสูรฟ้ากับเผ่านาคีใต้พิภพยังไม่ส่งผู้แก่งกล้าไปในห้วงมิติเวิ้งว้างนั่นจือเหยียนน่าจะพอต้านไหวสิ่งที่เราต้องทำตอนนี้ก็คือทวงเวลาเผ่าหงสาอสูรฟ้ากับเผ่านาคีใต้พิภพไว้ก่อนพอฟังชัยหลินผงกศีรษะเบาๆไม่กล่าวอันใดอีก กำหนดแผนเช่นนี้ในใจเซียวเหยียนเค้นถามข้อมูลจากปากแม่ทัพฉินอีกเล็กน้อยรอเมื่ออีกฝ่ายไม่มีอะไรจะบอกแล้วเขาจึงยุติลง ตอนนี้เจ้าปล่อยพวกเราไปได้แล้วกระมังเรื่องที่เจ้าอยากรู้ข้าก็บอกไปหมดแล้ว แม่ทัพฉินโอดครวญอย่างอ่อนแรงน้ำเลือดในกายเขาไหลออกไปเกือบครึ่งหากยังเป็นเช่นนี้ต่อไปเขาได้จบเห่จริงๆแน่ เซียวเหยียนเหล่มองอย่างเย็นชาแวบหนึ่งนิ้วมือแตะบนอากาศธาตุปิดผนึกปราณยุทธในกายหลายคนในพริบตาตามด้วยตวัดแขนเสื้อเวียงคนกลุ่มนี้เข้ารอยแยกที่มืดมิดสายหนึ่งของเหวลึกในหุบเหวแห่งนี้มีเส้นทางมากมายจนนับไม่ไหวต่อให้นาคีใต้พิภพซึ่งเป็นงูเจ้าถิ่นก็ยังสำรวจไม่หมดว่าเส้นทางแต่ละสายมุ่งไปที่ใดฉะนั้นโยนเจ้าพวกที่ถูกปิดผนึกปราณยุทธเหล่านี้ลงไปจะอยู่หรือตายต้องขึ้นอยู่กับโชคชะตาของพวกเขาเองแล้ว พวกเราไปที่บึงนพยมก่อน กำจัดหลายคนนี้เรียบร้อยเซียวเหยียนไม่รอช้าโบกมือวูบชักนำพวกพ้องปราดเข้าสู่ส่วนลึกของใต้ดิน โลกใต้พิภพภูมิประเทศที่ซับซ้อนแต่ดีที่พวกเซียวเหยียนเตรียมตัวมาก่อนล่วงหน้าย่อมพกพาแผนที่ฉบับละเอียดมาติดมาด้วยฉะนั้นพวกเขาบรรลุถึงโลกใต้พิภพโดยเวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง ระหว่างนั้นยังตัดผ่านหมู่ด้านหมู่บ้านมนุษย์งูหลายแห่งประมาณครึ่งวันจึงมาถึงค่ายใหญ่ของเผ่านาคีใต้พิภพวังอสรพิษบาดาล วังอสรพิษบาดาลคือที่ตั้งรกรากของเผ่านาคีใต้พิภพและเป็นที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ในใจมนุษย์งูทั้งหลายทว่าฐานะที่เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์มาตรการป้องกันของวังอสรพิษบาดาลจึงเข้มงวดสูงสุดมนุษย์งูทั่วไปไม่อาจล่วงล้ำสมแล้วที่เป็นหนึ่งในสามเผ่าใหญ่แห่งโลกสัตว์อสูรในเทือกเขาผืนนี้มีผู้แกร่งกล้าชุกชุมดังคาด บนยอดเขาลูกหนึ่งด้านนอกวังอสรพิษบาดาลเซียวเหยียนและพวกปรากฏกายขึ้นสายตาชะเง้อมองเทือกเขาอันไกลโพ้นพางพึมพำนึกไม่ถึงอยู่ที่นี่ยังได้เห็นหมู่บ้านมนุษย์งูหนำซ้ำขนาดยังใหญ่กว่าชุมชนของพวกเราไม่รู้กี่เท่าชัยลิ้นตื่นตะลึงกับหมู่บ้านมนุษย์งูที่เรียงกันเป็นตับบนทุ่งราบด้านล่างอุทานอย่างอัศจรรย์ใจ ข้าเคยเห็นผลให้ ข้าเคยเห็นในพงศาวดารเผ่าพันธุ์บันทึกว่าพวกเราอพยพถึงทะเลทราย กาเทอเอ๋อตั้งแต่ในอดีตแต่ไม่รู้ว่าอพยพจากแดนสัตว์อสูรแห่งนี้หรือไม่ เซียวเหยียนยิ้มยิ้มสายตาทอดมองวังอสรพิษบาดาลกล่าวว่า บึงนพยมข้างในนั้นแต่ตรงนั้นมีผู้แก่งกล้าชุมนุมแฝงอยู่ไม่น้อยในจำนวนนั้นยังมีระดับกึ่งเทพยุทธด้วยถ้าถูกจับได้จะเป็นปัญหาฉะนั้นพวกเจ้าเก็บงำกลิ่นอายให้มิดชิด อืมพอฟังพวกชัยลิ้นพยักหน้าขุมกำลังของเผ่านาคีใต้พิภพค่อนข้างแข็งแกร่งยามนี้ยิ่งล่วงล้ำถึงค่ายใหญ่ของฝ่ายตรงข้ามหากถูกพบเห็นขึ้นมาต่อให้เซียวเหยียนมีพลังฝีมือระดับเทพยุทธก็ต้องปวดขมับเช่นกัน เซียวเหยียนขวับตวัดแขนเสื้อห่วงอากาศรอบตัวพันบิดโยและโอบคุมร่างของทุกคนอย่างมิดชิดตามด้วยห้วงอากาศสั่นกระตุก ห้วงอากาศสั่นกระตุกร่างทั้งหมดก็หายวับอย่างอัศจรรย์เวลานี้พลังฝีมือของเซียวเหยียนอยู่ที่ระดับชั้นสูงสุดของมหาพิภพจึงสำแดงพลังแห่งห้วงอากาศได้อย่างคล่องแคล่วถึงขั้นสามารถเคลื่อนที่ผ่านห้วงอากาศได้ยามนี้แม้ต้องพกพาอีกสามคนแต่เห็นชัดว่าไม่กินแรงสักเท่าไหร่ฉะนั้นตัดผ่านห้วงอากาศไปยังส่วนลึกของวังอสรพิษบาดาลได้โดยไม่เป็นที่สังเกตของผู้ใดทั้งสิ้น แต่หลังจากเข้าส่วนลึกของวังอสรพิษบาดาลมากขึ้นเซียวเหยียนรู้สึกได้ว่ากลิ่นอายของผู้แก่งกล้าทวีความหนาแน่นระหว่างนั้นมีอยู่ครั้งสองครั้งถึงกับยังมียานสัมผัสจำนวนหนึ่งกวาดผ่านบริเวณห้วงอากาศที่เขาพรางกายอยู่คิดว่าฝ่ายตรงข้ามคงรู้สึกสะกิดใจเล็กน้อยแต่โชคดีที่ความรู้สึกนี้มิได้ทำให้พวกเซียวเหยียนต้องเปิดเผยตัวตนออกมา อาศัยความสามารถระดับปาฏิหาริย์ตลอดเส้นทางเซียวเหยียนหลบหลีกยานสัมผัสของผู้แก่งกล้ามากมายเหล่านั้นได้อย่างเฉียดฉิวสุดท้ายบรรลุถึงส่วนลึกของวังอสรพิษบาดาลโดยไม่ถูกค้นพบ ส่วนลึกสุดของวังอสรพิษบาดาลมีเหวลึกมืดดำขนาดใหญ่แห่งหนึ่งหุบเหวนี้กว้างนับพันฟุตและลึกจนมองไม่เห็นก้นไอหนาวเย็นเฉียบพวยพุ่งขึ้นมาตลอดเวลาผู้แก่งกล้าทั่วไปแค่หยุดยืนอยู่ตรงนี้จะมีความรู้สึกเหมือนเลือดในกายกระทั่งปานยุทธถูกแช่แข็ง เบื้องใต้เหวลึกแห่งนี้ก็คือบึงนพยมบึงน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งเผ่านาคีใต้พิภพจุดหมายปลายทางครั้งนี้ของพวกเซียวเหยียน ด้านข้างเหวลึกไม่มีเวรยามป้องกันเพราะใครๆก็ทราบพายุเหน็บหนาวที่สาซัดออกมาตลอดเวลานั่นก็คือปราการธรรมชาติที่แข็งแกร่งที่สุดการเผชิญกับพายุชนิดนี้ต่อให้เป็นผู้แก่งกล้าระดับเซียนยุทธก็ไม่กล้าล่วงล้ำโดยพลการ ฟิว ขณะพายุพัดกระโชกไม่หยุดห้วงอากาศตรงนี้จู่ๆบิดเบี้ยวเล็กน้อยเงาร่างหลายสายค่อยๆปรากฏแน่นอนก็คือเซียวเหยียนและผองพวก หลังปรากฏกายเซียวเหยียนมองดูเหวลึกที่มืดสนิทนั้นระบายยิ้มบางเขากลับไม่ได้หยุดนิ่งแขนเสื้อโบกสะบัดพลังแห่งห้วงอากาศอันหนาแน่นโอบคุมทุกคนแล้วพุ่ง แล้วพุ่งฝ่าพายุที่เย็นเฉียบสุดขั้วโฉบเข้าเบื้องใต้เหวลึกอันมืดทะมึน เหวนี้ลึกยิ่งด้วยระดับความเร็วของเซียวเหยียนยังต้องใช้เวลาเกือบสิบนาทีจึงเห็นผืนดินและขณะที่กำลังจะถึงพื้นบึงน้ำขนาดใหญ่มหึมาที่อยู่ไม่ไกลก็ถูกเก็บเข้าคลองสายตาเซียวเหยียนไอเย็นที่สามารถแช่แข็งปานยุทธในกายมนุษย์ก็คืออบอวลขึ้นมาจากบึงนี้ บึงน้ำนั้นกว้างใหญ่เหลือขนาน้ำในบึงเป็นสีเหลืองเข้มทว่าในความเหลืองเข้มนั้นคล้ายแซมอยู่ด้วยสีสันแห่งเลือดสดเป็นริ้วๆควันสีเหลืองอ่อนผสมน้ำเลือดจางๆซาบซึมออกจากนั้นตลอดเวลาสุดท้ายลอยสูงขึ้นหมุนวนกลางอากาศ นี่ก็คือบึงนพยมในตำนานงั้นเหรอแลเห็นบึงน้ำสีเหลืองเซียวเหยียนถอนใจโล่งอกขณะก้าวเนิบๆเข้าไปและเมื่อเข้าไปใกล้มากขึ้นเขารู้สึกได้พลังเย็นเยือกแข็งนั้นที่ค่อนข้างคลุมเครือสายหนึ่งก็แทรกซึมเข้าร่างไม่หยุด ที่นี่หนาวเย็นมากต่อให้คนของเผ่านาคีใต้พิภพก็ไม่มีทางทนทานได้ ฉะนั้นเว้นแต่สถานการณ์พิเศษปกติจะไม่มีใครมาถึงที่นี่กลับทำให้พวกเรามีเวลาเหลือเฟือเซียวอี้เซียนบอกเบาๆนางอยู่ห่างจากบึงไกลมากพลังเยือกแข็งตรงนั้นแม้แต่นางยังรู้สึกอึดอัดเหลือทนเซียวเหยียนพงกศีรษะเขาหยุดเมื่อเขาหยุดเมื่อเดินถึงริมบึงจากนั้นย่อตัวนั่งลงยองๆเอานิ้วมือแตะผิวน้ำพลันได้ยินเสียงดังฉี่ๆชั้นผลึกสีเหลืองเข้มนั้นปีนป่ายขึ้นตามลำแขนอย่างรวดเร็ว ร้ายกาจจริงด้วยแม้มิน่าแม้แต่อาจารย์ยังบอกว่าหมดปัญญาลงสู่ใต้บึง พบว่าพลังเยือกแข็งในบึงนพยมน่ากลัวปานใดเซียวเหยียนตกใจเล็กน้อยไฟวิเศษในกายเริ่มไหลเวียนและผุดซึมขึ้นมาหลอมละลายชั้นน้ำแข็งเหล่านั้นอย่างว่องไว ชัยลิ้นข้าจะเข้าไปแอบเอาข้าจะเข้าไปเอาผลึกโลหิตนพยมใต้บึงก่อนหลังข้าได้ของแล้วเจ้าค่อยเข้าไปข้าจะคอยคุ้มกันให้เอง เซียวเหยียนสลัดมือเบาๆเหลียวหน้ามาบอกชัยหลินที่เดินถึงด้านข้างในกลุ่มคนที่มาด้วยกันมีเพียงเขากับชัยหลินที่เข้าใกล้บึงน้ำได้เพราะเขามีไฟวิเศษและถึงพร้อมด้วยพลังฝีมือส่วนชัยหลินย่อมเป็นเพราะร่างกายของนางเองอืมเจ้าก็ระวังตัวด้วยถ้าไม่ไหวจริงๆก็ถอยกลับมา ชัยรินพยักหน้าและบอกด้วยน้ำเสียงเครียดขรึมพลังเยือกแข็งของบึงนพยมหฤโหดยิ่งกว่าที่คิดคิดไม่ถึงว่าในห้วงฟ้าดินยังมีสถานที่เย็นจัดถึงขั้นนี้ตอนที่เย่าเหลาบอกว่าที่นี่ทำให้นางเลื่อนระดับเป็นนาคานพเก้ากลืนฟ้าได้นางยังรู้สึกไม่อยากจะเชื่อแต่ยามนี้เห็นเองกับตาไม่แน่อาจเป็นไปได้จริงๆเซียวเหยียนพยักหน้าเวลานี้เขาคือผู้แกร่งกล้าระดับเทพยุทธตัวจริงเสียงจริงบวกกับไฟวิเศษสี่ชนิดคุ้มกายเขาไม่เชื่อหรอกว่าพลังงานระดับนี้จะต้านทานพลังเยือกแข็งของบึงนพยมได้ ตอนข้าเข้าไปพวกเจ้าซ่อนตัวด้วยเรียกไม่ให้ถูกใครพบเห็นเซียวเหยียนหันมากำชับพวกเซียวอีเซียนอีกทีจากนั้นไม่รอช้าไฟวิเศษอันเข้มข้นผุดชิ่นฉีดพุ่งจากรูขุมขนทั่วร่างอุณหภูมิร้อนจัดกระทบถูกไอหนาวเหล่านั้นควันควันพลันควันขาวพุ่งทะลักมหาศาล ตูมระดมไฟวิเศษออกมาเรียบร้อยเซียวเหยียนพูลมหายใจด้วยสีหน้าจริงจังร่างทวันวูบพุ่งลงบึงน้ำจากนั้นแหวกว่ายไปยังใต้บาดาลดุจฟ้าแลบสี่ชีหลังเซียวเหยียนกระโจนลงน้ำควันสีขาวพวยพุ่งเป็นสายฟองอากาศผุดพรายไม่หยุดยั้งชัดเจนว่าเป็นผลมาจากไฟวิเศษ ชัยลิ้นกวักมือคราหนึ่งควันขาวสายนั้นมลายสิ้นและรอจนไม่ปรากฏควันขาวขึ้นมาอีกค่อยถอนใจโล่งอกกรอกตามาทางพวกเที่ยวเที่ยว กอกตามาทางทางพวกเซี่ยวอี้เซียนกล่าวว่าพวกเจ้าซ่อนตัวก่อนรอเซียวเหยียนออกมาค่อยว่ากัน อืมได้ยินคำพูดของนางเซี่ยวอี้เซียนและชิงหลินพยักหน้าร่างไหววูบปราดเข้าบริเวณมืดสลัวกลิ่นอายก็ถูกเก็บงำอย่างมิดชิด เห็นทั้งสองพรางตัวชัยลินก็ถอยหลบเข้าสู่มุมมืดด้านข้างชั่วขณะนั้นพื้นที่รอบบึงเปลี่ยนเป็นสงัดเงียบบางครั้งมีเสียงท้ารมแว่วผ่านบนฟ้าแต่โชคดีไม่มีใครเข้ามาตรวจดูถึงในนี้ ฟู ใต้บึงน้ำสีเหลืองขุ่นครากเงาร่างสายหนึ่งว้าผ่านดุจสายฟ้าเปลวเพลิงอาบท่วมกายทุกครั้งที่สัมผัสถูกของเหลวโดยรอบจะปะทุเสียงดังฟูๆออกมาพักหนึ่ง สมกับเป็นบึงนพยมพลังเยือกแข็งที่เจือปนอยู่ในนี้ร้ายกาจจริงๆเซียวเหยียนพาร่างดำดิ่งลงไปด้วยความเร็วสูงขณะเดียวกันบนหน้าเริ่มปรากฏสีสันเคร่งเครียดขึ้นพลังเยือกแข็งที่แฝงอยู่ในบึงนพยมน่าจะพะพึงถึงขั้นแช่แข็งปราณยุทธได้ต่อให้มีไฟวิเศษคุ้มครองแต่เซียวเหยียนยังรู้สึกชามือชาเท้าปราณยุทธที่เคยไหลเวียนไม่หยุดเริ่มส่อแววเฉื่อยเหนื่อย รู้ท่าต้องเร่งความเร็วแล้วที่นี่อยู่ได้ไม่นานการสำแดงไฟวิเศษต่อต้านพลังเยือกแข็งทำให้เขาหมดเปลืองปราณยุทธมหาศาลแต่ตอนนี้เซียวเหยียนเข้าสู่ระดับเทพยุทธสามารถควบคุมพลังงานฟ้าดินแต่ในบึงนพยมนี้พลังเยือกแข็งหฤโหดจนเหลือเชื่ออีกครั้งพลังงานเหล่านี้เซียวเหยียนยังหมดปัญญาควบคุมและดูดซับอีกด้วย คิดได้ดังนี้เซียวเหยียนพุ่งพรวดระดับความเร็วทบทวีขึ้นอีกครั้งร่องน้ำลึกหลายสายหนึ่งร่องน้ำลึก ที่ ล่องน้ำที่ลึกล้ำสายหนึ่งปรากฏขึ้นบนจุดที่เขาโฉบผ่านรอเมื่อเขาล่วงพ้นแล้วค่อยมีน้ำไหลบ่ามากบปิดล่องน้ำนั้นจนมิดไฟวิเศษลุกโหมรุนแรงเซียวเหยียนดิ่งลงไปทุกขณะแต่เขาพบว่ายิ่งลึกเท่าไหร่พลังเยือกแข็งยิ่งทบทวีขึ้นหลายเท่าจนกระทั่งสุดท้ายต่อให้เป็นเซียวเหยียนก็ไม่กล้าบุกตะลุยสุดชีวิตอีกต้องเร่งโคจรปานยุทธมาขจัดไอเย็นที่ลุกลามเข้าสู่ร่างกาย ไม่รู้บึงนี้ลึกแค่ไหนถ้ายังลึกลงไปเรื่อยๆเช่นนี้ข้าคงต้องหมุนตัวย้อนกลับไปทางเก่าซะแล้วเซียวเหยียนเพ่งมองเบื้องหน้าที่ยังมืดสนิทนั้นหัวคิ้วย่นยู่เล็กน้อยเขาต้องเก็บปานยุทธไว้สำหรับขากลับด้วยพลังเยือกแข็งในบึงนพยมนี้คล้ายมีคุณสมบัติกรัดกร่อนปานยุทธเป็นพิเศษถ้าไม่เพราะไฟวิเศษสกัดกั้นเซียวเหยียนคงดำลึกกว่านี้ไม่ได้แล้ว ซื่อซื่อ ขณะเซียวเหยียนเริ่มเริ่มปวดขมับการรับมือพลังเยือกแข็งในบึงนี้เสียงแปลกๆที่เบาหวิวเสียงหนึ่งพลันถ่ายทอดเข้าหูยามนั้นพลันรู้สึกกระแสน้ำด้านหลังจู่ๆทวีความเร็วขึ้น เพียง ขณะกระแสน้ำเร็วขึ้นเฉียบพลันเซียวเหยียนหวดกำปั้นไปด้านหลังสุดแรงพลังอันน่ากลัวทะลุกระแสน้ำด้วยวิธีพิสดารพุ่งโจมตีบนเงาดำสายหนึ่งแตกทลายไป นึกไม่ถึงในบึงนพยมยังมีสิ่งมีชีวิตอยู่ด้วยและเห็นสิ่งมีชีวิตที่ถูกสะเทือนเป็นน้ำเลือดหยอบหนึ่งเซียวเหยียนอดแปลกใจไม่ได้พลังเยือกแข็งของที่นี่ต่อให้นาคีใต้พิภพยังไม่กล้าอยู่นานยิ่งไม่ต้องพูดถึงว่าจะอาศัยอยู่ที่นี่ ซื่อซื่อเงาดำสายนั้นแหลกเละในหนึ่งหมัดเซียวเหยียนไม่ทันได้ทำต่อรู้สึกถึงมวลน้ำผืนนี้จู่ๆปั่นป่วนขึ้นมาตามด้วยบริเวณสุดปลายตาหมอกดำทะมึนกลุ่มหนึ่งพวยพุ่งมาด้วยความเร็วสูง เซียวเหยียนแลเห็นหมอกดำกลุ่มนั้นสีหน้าตระหนกเล็กน้อยนั่นหาใช่หมอกดำไม่แต่เป็นฝูงงูสีดำล้วนมีเกล็ดประหลาดทั่วร่างจำนวนมหาศาลเสียงสื่อๆที่ระคายหูพวกมันก็คืองูประหลาดเหล่านี้ส่งเสียงออกมา ฟิวฟิว งูประหลาดเหล่านี้ขณะอยู่ห่างจากเซียวเหยียนไกลลิบก็อ้าปากกว้างอย่างดุร้ายทันใดนั้นสอดน้ำสีดำเข้มนับไม่ถ้วนกราดยิงออกจากปากงูและทันทีที่กระทบถูกน้ำในบึงมวลน้ำกลับแหวกเปิดเป็นทางยิ่งทำให้ความเร็วของน้ำนั้นพุ่งกระฉูดเสียงแหวกอากาศแหลมดังจนสะเทือนมวลน้ำโดยรอบเสียงปะทุทึบต่ำไม่หยุด พลังที่หนาวเย็นยิ่งนักเซียวเหยียนแลเห็นสอนน้ำสีดำเหล่านั้นอดขมวดคิ้วแน่นไม่ได้ตอนน้ำเหล่านี้ประกอบด้วยพลังเยือกแข็งเหมือนกับบึงนพยมหนำซ้ำยังหนาแน่นกว่าและประกอบด้วยพลังพิฆาตมหาศาล สถานที่พิลึกมักก่อเกิดสิ่งพิสดารพันลึก ขณะความคิดนี้ผุดวาบขึ้นเซียวเหยียนกลับพลันระลึกถึงโลโลกหินหนืดใต้สถานศึกษาเจียนหนานขึ้นในนั้นก็มีสิ่งมีชีวิตพิสดารชนิดหนึ่งดำรงอยู่โดยที่ไม่มีใครร่วงรู้และสิ่งมีชีวิตพวกนั้นยังมีปริมาณมหาศาลจนน่าขนลุก จะพัวพันกับเจ้าพวกนี้ไม่ได้หาไม่จะสิ้นเปลืองปราณยุทธเกินไปเซียวเหยียนถลันกายวูบความเร็วพุ่งกระฉูดกลายเป็นสายฟ้าแหวกผ่านมวลน้ำตะบึงสู่เบื้องใต้นพยม ทว่างูประหลาดสีดำเหล่านั้นเห็นเซียวเหยียนบึงหนีพวกมันเบี่ยงทิศทันใดไล่กวดมาอย่างมืดฟ้ามัวดินเซียวเหยียนสำแดงระดับความเร็วเต็มพิกัดแม้อยู่ในน้ำลึกแต่ระดับความเร็วที่น่ากลัวของเขายังก่อเกิดเงาซ้อนไล่หลังเป็นพรวนทว่าเงาซ้อนเหล่านี้เพิ่งปรากฏก็ถูกศรน้ำที่กราดยิงมาด้านหลังเจาะทะลวง เจ้าพวกนี้น่ารำคาญจริงๆ ไม่ว่า ไม่ว่าจะเร่งความเร็วปานใดงูประหลาดเหล่านั้นยังตามติดไม่ลดละเซียวเหยียนเริ่มปั้นหน้าเหี้ยมเหลือบมองด้านหลังแวบหนึ่งฝ่ามือกำวูบลูกไฟดวงหนึ่งพลันปรากฏจากนั้นเหวี่ยงกลับหลังลูกไฟขยายใหญ่ในพริบตากลายเป็นเมฆอัคคีก้อนหนึ่งลอยฟุ้งออกไปกรีดกรีดกรีดเปลวเพลิงกระจายเป็นทะเลอัคคีกระทั่งพลังเยือกแข็งของที่นี่ก็อับจนหนทางดับมันส่วนฝูงงูประหลาดนั้นยิ่งถอนตัวไม่ทันพากันถาโถมเข้าทะเลอัคคีอุณหภูมิร้อนจัดแผดเผาพวกมันเป็นจุนในพริบตากรีดกรีดผจญภัยทะเลอัคคีสุดสยองงูประหลาดเหล่านี้เริ่มขยงหลังกูเข้ามาแล้วมอดไหม้ไปกลุ่มหนึ่งสุดท้ายหยุดชะงักร่างไม่กล้าเข้าหน้าไม่กล้าขึ้นหน้าอีกได้แต่พ่นยิงศรน้ำอยู่ห่างๆเพื่อดับทะเลอัคคีทีละนิด จังหวะที่งูประหลาดเหล่านี้ดาหน้าเข้าสู่ทะเลอัคคีอย่างหักหาญเซียวเหยียนบังคับร่างดำดิ่งลงสู่เบื้องล่างอย่างรวดเร็วไม่ช้าก็สลัดหลุดจากพวกมันทั้งหมด บึงนพยมนี่พิลึกพิลั่นดังคาดงูประหลาดเหล่านี้มีพละกำลังไม่มากแต่ศรน้ำเย็นเฉียบนั่นกลับร้ายกาจเหลือทนถูกกระหน่ำยิงเช่นนี้ต่อให้ระดับกึ่งเทพยุทธก็ต้องย่ำแย่แล้ว หลุดพ้นจากสิ่งที่ชวนปวดขมับเหล่านั้นเซียวเหยียนถอนใจโล่งอกสายตากวาดมองลงล่างกลับพบว่าตรงสุดปลายตานั้นปรากฏแสงสว่างจุดหนึ่งเซียวเหยียนคึกคักในทันใดเร่งความเร็วเต็มอัตราเรืออึดใจใหญ่ก็รู้ถึงบริเวณที่ปรากฏแสงสว่างนั้น ที่นี่คือก้นบึ้งของบึงนพยมงั้นเหรอ ภาพที่ปรากฏขึ้นเบื้องหน้าเซียวเหยียนคือพื้นหินทรายขนาดใหญ่มากผืนหนึ่ง เศษหินขนาดใหญ่เท่ากำปั้นเกลื่อนกลาดเต็มพื้นในเศษหินเหล่านี้เปล่งประกายวิบวับและก็เพราะเหตุนี้เองเมื่อครู่บริเวณนี้จึงสว่างไสวอย่างเห็นได้ชัด ก้นบึ้งของบึงนพยมน่าจะเชื่อมต่อกับใต้บาดาลที่อยู่ลึกสุดถ้าเข้าถึงตรงนั้นแม้แต่ข้าก็ต้องกลายเป็นก้อนน้ำแข็งเซียวเหยียนกวาดตามองจากนั้นชะลอความเร็วเริ่มค้นหาผลึกโลหิตนพยมแต่ที่ทำให้เขาฉงนใจก็คือสำรวจจนทั่วก็ยังไม่เห็นว่าผลึกนั่นแม้แต่ครึ่งก้อน ที่นี่ไม่มีผลึกโลหิตทักสักนิดหนึ่งหรือถูกเผ่านาคีใต้พิภพเก็บไปหมดแล้วหาอยู่นานก็ยังไร้ผลเซียวเหยียนพลันหน้าง้ำเขาลำบากแทบตายกว่าจะดำถึงตรงนี้หรือจะต้องกลับไปมือเปล่า โอ้ช่วยข้าระหว่างที่เซียวเหยียนขมวดคิ้วทันใดนั้นเสียงครางแผ่วๆแว่วมาเข้าหูใครอะได้ยินเสียงแผ่วนั้นเซียวเหยียนพลันสีหน้าแปรเปลี่ยนปานยุทธในกายแผ่พุ่งสายตาระวังภัยกวาดมองไปรอบๆที่นี่ถึงกับยังมีคนอื่นอยู่ด้วยฉะไหนเขาไม่รู้สึกเลยสักนิด ทว่าระหว่างที่เซียวเหยียนเงี่ยงหูตั้งใจฟังเสียงนั่นกลับเงียบไปราวกับสิ่งที่ได้ยินเมื่อครู่เป็นเพียงความรู้สึกหลอนเท่านั้น หรือข้าจะหูฝาด เซียวเหยียนมุ่นคิ้วเล็กน้อยในใจกลับตระหนักชัดบรรลุถึงระดับชั้นอย่างเขาไม่มีทางปรากฏเรื่องหูฝาดอะไรแน่ยามนั้นเซียวเหยียนก้มหน้าช้าๆวางเท้าลงพื้นรีรอนิดหนึ่งพลันตะปบมือลงไปซ่า หนึ่งท่าตะปบของเซียวเหยียนพื้นหินทรายตรงนั้นปรากฏรอยฝ่ามือในบัดดลและห้วงหินทรายไหลกิ้งโซ่เหล็กที่ยาวถึงพันฟุตเส้นหนึ่งพลันเผยชัดในครองสายตาเซียวเหยียนเห็นโซ่เหล็กขนาดใหญ่นั้นเซียวเหยียนหลีตาเล็กหนึ่งเล็งฝ่ามือใส่แล้วดึงโซ่ขึ้นมาช้าๆคอยหลังเส้นโซ่ถูกดึงออกพื้นผิวบริเวณอื่นพลันไหวสะเทือนตามด้วยโซ่ยักษ์อีกสามเส้นลอยขึ้นจากโคลนเลน โซ่เหล็กเหล่านี้ล้วนทอดยาวถึงภูเขาโดยรอบพอกระชากกลับไม่ขยับสักนิดสายตาของเซียวเหยียนไม่ได้จับนิ่งอยู่ที่โซ่เหล็กแต่ต้องเขม็งตรงจุดศูนย์รวมของโซ่ทั้งสี่เส้นตรงนั้นมีโคลนเลนสีดำสนิทกองใหญ่ มองดูโคลนเลนกองนั้นเซียวเหยียนสะบัดมือวูบสะเทือนพวกมันกระจัดกระจายและคอยหลังการสลายไปของกองโคลนเลนนั้นบางสิ่งในนั้นเผยเด่นชัดปรากฏว่าเป็นมนุษย์ผู้หนึ่ง มนุษย์ที่ผอมแห้งเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกคนหนึ่ง คนผู้นี้กลิ่นอายแก่งกล้าวนักคิดว่าอย่างน้อยต้องระดับเทพยุทธสามดาวหรือสูงกว่านั้นแล้วไฉนถูกล่ามอยู่ตรงนี้ได้ล่ะและเห็นเงาคนรูปร่างผอมกระรองนั้นแววตาตนกกังขาฉายวับในดวงตาเซียวเหยียน ช่วยข้าช่วยข้าช่วยข้าด้วยข้าจะให้นาคีใต้พิภพทั้งเผ่าแต่งตั้งเจ้าเป็นประมุข ขณะเซียวเหยียนมองพินิจราวร่างที่ผอมแห้งนั้นดวงตาที่เว้าลึกของอีกฝ่ายพลันเบิกกว้างจ้องมองเซียวเหยียนด้วยแววตาคลุ้มคลั่งพลางเปล่งเสียงครวญครางแหบพร่าคล้ายปีศาจโหยหวนชวนให้หนาวสะท้านถึงจิตวิญญาณ เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่ห้าแล้วนะครับแหมลงไปข้างล่างก็ยังเจอพรรคพวกอีกนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะครับอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไปแล้วก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ